เวลาเราพูดถึงการก่อการร้ายเนี่ยบางทีเราจะพูดว่าการก่อการร้ายเกิดขึ้นโดยโดยคนมุสลิมโดยคนอิสลามหรือคนอะไรก็ตามแต่แต่ว่าในอีกแง่หนึ่งก็อย่าลืมว่าเหยื่อของคนที่ถูกก่อการร้ายเนี่ย
ก็เป็น
ก็เป็นมุสลิมด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาบอกว่าศาสนากับการก่อการร้ายเป็นเรื่องเดียวกันเนี่ยก็ต้องระวังเพราะว่าฝ่ายผู้กระทำอาจจะเป็นคนที่มีศาสนาอิสลามแต่เหตุที่ทำให้เขากระทำอาจจะไม่ใช่เรื่องศาสนาเขาอาจจะเป็นคนคลุ้มคลั่งซึ่งจะไปอยู่ในศาสนาไหนก็เป็นผู้นิยมความรุนแรงแบบเดียวกันก็ได้นะครับลองดูภาพต่อไปนี้ก็ได้ผมพยายามจะชวนให้พวกเราเห็นว่าในโลกของเรานี้มันมีความรุนแรงมันมีเหตุการณ์ซึ่งเหมือนกับการก่อการร้ายอะไรบ้างซึ่งซึ่งน่ากลัวแล้วเราแล้วเราไม่ค่อยเข้าใจมันอันนี้เป็นภาพ
ค่ะ
ไม่ไกลจากเมืองไทย
ค่ะ
เขมรแดง
เขมรแดง
ขแมรูชเนี่ยนะครับคนตายไป ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านคน หนึ่งจุดห้า ล้านคนในเวลาที่ประเทศกัมพูชาทั้งประเทศเนี่ยมีคนประมาณ เจ็ดล้านคนหนึ่งในสี่ตายไปเพราะความรุนแรงที่เขมรแดงนะครับหลังจากนั้นก็จะมีภาพของความเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองห้าหนึ่งเก้า นะครับ หก ตุลาคม สองห้าหนึ่งเก้า เนี่ยก็เป็นความรุนแรงในประเทศไทยที่นักศึกษาตายไป
ครับ
สามสิบแปด คนนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่รุนแรงน้อยที่สุดของเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองห้าหนึ่งเก้า แต่ว่าใครที่เคยเห็นภาพเหตุการณ์ก็จะรู้ว่ามันมีภาพของการเผานักศึกษาทั้งเป็นมีภาพของการทรมานศพมีภาพของการ ฆ่าคนจนตายกลางกลางธรรมศาสตร์แล้วผูกเอาผ้าพันคอที่เป็นลูกเสือชาวบ้านลากคอไปตามท้องถนนนะครับ ภาพเหตุการณ์ในสงครามเวียดนามก็เป็นความรุนแรงนะครับคนเวียดนามตายไปเนี่ยประมาณสองล้านคนสามล้านคนเป็นอย่างน้อยในช่วงที่มีสงครามระหว่างเวียดนามกับอเมริกันนะครับ
เวียดนามเหนือเวียดนามใต้เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับเพราะมีความรุนแรงแบบนี้เยอะแยะเต็มไปหมดในโลกนะครับความรุนแรงอีกอันหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นเยอะแล้วมีคนตายไปจำนวนมากเนี่ยคือความรุนแรงที่จีนในกรณีที่เรียกว่าความรุนแรงที่นานกิง
ครับ
นานกิงนี่คือเหตุการณ์ซึ่งญี่ปุ่นบุกจีนแล้วก็ข่มขืนผู้หญิงทั้งเมือง
อืม โอ้ใช่ใช่
ตายไปเป็นแสนๆนะครับมีมีความรุนแรงทำนองนี้เกิดขึ้นทั่วโลกเหตุการณ์โฮโลคอสต์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนยิวนะครับเฉพาะคนยิวเนี่ยตายไปหกล้านนะครับคนที่เป็นกระเทยคนที่เป็นเกย์คนที่เป็นสหภาพแรงงานคนที่เป็นพวกยิปซีเป็นพวกฝ่ายซ้าย คนที่เป็นพลพลเรือนซึ่งตายจากการถูก นาซีฆ่าเนี่ยรวมกันแล้วสิบสองล้านเพราะฉะนั้นในโลกของเรานี้เนี่ยนี่เป็นข้อเท็จจริงซึ่งไม่ไม่น่าเชื่อแต่ในโลกของเรานี้เนี่ยมีความรุนแรงแบบนี้มาอย่างต่อเนื่องแต่เวลาเราพูดถึงความรุนแรงว่าเกิดจากอะไรเนี่ยในกรณีของอิสลามน่าแปลกว่าทุกครั้งที่มีความรุนแรงเนี่ยเราจะถูกบอกว่าความรุนแรงเนี่ยเกิดจากศาสนาศาสนาอิสลามแต่ลองดูภาพเหตุการณ์เหล่านี้ดิฮะ
ค่ะ
คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีศาสนาอะไรบ้างไง ความรุนแรงที่หกตุลาวันที่หกตุลาคมสองห้าหนึ่งเก้าที่ธรรมศาสตร์เนี่ย ทุกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย ศาสนาเหมือนผมนะฮะ
ค่ะ
ความรุนแรงที่เขมรแดงเนี่ยคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย ศาสนาเดียวกับผม
อืม
นะครับความรุนแรงในเหตุการณ์อื่นๆกรณีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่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 ยาซีนาซีทำกับคนยิวเนี่ย ก็อีกศาสนาหนึ่ง นะครับเพราะเราจะมองเรื่องแบบนี้ยังไงเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่บางทีเป็นไปได้หรือเปล่าว่าความรุนแรงกับศาสนาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันแต่ว่าคำอธิบายว่าความรุนแรง เกิดโดยคนศาสนานั้นศาสนานี้เลยอ้างต่อไปว่าเพราะเพราะฉะนั้นศาสนาเป็นต้นเหตุเนี่ยมันเป็นคำอธิบายอาจจะผิดไงความรุนแรงอาจจะเป็นเรื่องโดยโดยกมลสันดานของคนซึ่งนิยมความรุนแรงเองเป็นเรื่องความเชื่อทางการเมืองเป็นเรื่องอคติทางการเมือง แต่ว่าบังเอิญคนที่มีอคติแบบนั้นเนี่ยดันมีศาสนาบางแบบติดอยู่บนหน้าผากเขาด้วยแล้วเราก็เลยมองไปที่ศาสนาอันนี้คือประเด็นที่ผมคิดว่าสำคัญในเวลานี้อมาตยาเซนเนี่ยเขียนหนังสือเรื่องหนึ่งชื่อ Identity and Violence ผมแปลเป็นภาษาไทยนะฮะอัตลักษณ์และความรุนแรงนะฮะอมาตยาเซนเนี่ยพูดเรื่องนี้เพราะอมาตยาเซนเนี่ยเขาเขาเป็นคนอินเดียนะครับแต่ว่าเขาเขาตอนหลังเขาไปสอนที่อเมริกาอยู่ที่ฮาร์วาร์ดแล้วก็เป็นเป็นนักวิชาการที่ดังดังที่สุดในโลกคนหนึ่งนะครับอมาตยาเซนเนี่ยอยู่ในอินเดียซึ่งเป็นสังคมซึ่งมีความรุนแรงมีการฆ่ากันเยอะนะครับแล้วเขาเคยอยู่ในเหตุการณ์ซึ่งคนในรอบบ้านเขาเนี่ยถูกฆ่า
ครับ
จากพวกฮินดู ทั้งหมู่บ้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าบางทีเนี่ยความรู้สึกว่าศาสนาเป็นต้นตอของการก่อการร้ายเนี่ยมันไม่ได้เป็นเป็นเป็นศาสนาเป็นปัญหาจริงๆแต่ว่านักวิชาการหรือสื่อเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยต้องหาคำอธิบายแล้วคำอธิบายที่ง่ายที่สุดก็คือดูคนที่ฆ่าว่าคนที่ฆ่าเนี่ย นับถือศาสนาอะไร
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือประเด็นหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันคือบางทีเนี่ยเวลามันมีความรุนแรงและการก่อการร้ายเนี่ยเลนส์ที่เราใช้เครื่องมือที่เราใช้ในการอธิบายเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่ถ้าฝ่ายซึ่งฆ่าเนี่ยฆ่าอ้างว่าฆ่าในนามศาสนาก็เรื่องหนึ่งแต่ถ้าฝ่ายซึ่งฆ่าเนี่ย ไม่ได้อ้างเรื่องศาสนาแต่ว่าเราใช้เลนส์เรื่องศาสนาไปมองอันนี้ก็จะเป็นอีกปัญหาหนึ่งแล้ว
อ๋อครับ
หรือเซนบอกอีกอีกประเด็นหนึ่งว่าบางทีเนี่ยก็ต้องดูด้วยเหมือนกันว่าฝ่ายซึ่งอ้างว่าศาสนา ฆ่าในนามของศาสนาก่อการร้ายในนามศาสนาเนี่ย ใช้ศาสนาเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการฆ่าหรือเปล่าซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นอีกปัญหาหนึ่งใช่ไหมอย่างเช่นอย่างเช่นความรุนแรงที่ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยกรณีที่ ยิวฆ่านาซีอย่างนี้เนี่ยไม่ได้อ้างเรื่องศาสนาแต่อ้างว่าจำเป็นต้องฆ่าที่นาซีฆ่ายิวเนี่ยนาซีอ้างว่าจำเป็นต้องฆ่ายิวเพราะว่ายิวเป็นเผ่าพันธุ์ที่สกปรก
ครับ เลือดไม่บริสุทธิ์
เลือดไม่บริสุทธิ์นะครับเขมรแดงเนี่ยเขมรแดงฆ่าคนเขมรที่นับถือศาสนาพุทธเหมือนกันเนี่ยเพราะเหตุผลว่าคนเขมรเหล่านั้นเนี่ยเป็นคนซึ่งมีความคิดแบบ กระดุมพีความคิดแบบนายทุนความคิดแบบศักดินา
ครับ
นะครับหรือว่าในกรณีนานกิงอย่างนี้เนี่ยญี่ปุ่นฆ่าจีนโดยอ้างว่าเพราะว่าคนจีนเนี่ยเป็นพวก ยีนด้อยเป็นพวกคนขี้โรคแห่งเอเชียคือการการเกิดความรุนแรงแบบนี้เนี่ยถ้าถ้าทั้งสองคนสังเกตเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันอย่างนึงคือกลุ่มคนที่ฆ่าคนอื่นเนี่ยมักจะอ้างจุดหมายที่สูงส่งบางอย่าง
ค่ะอืม
ฆ่าเพื่อปกป้องศาสนาฆ่าเพื่อปกป้องชาติฆ่าเพื่อปกป้องอุดมการณ์นั้นเซนบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาไม่ใช่เรื่องศาสนาแต่ปัญหาคือคนที่ต้องการฆ่าคนอื่นเนี่ยมันเป็นคนที่นิยมการฆ่าคนอื่นไง
อือฮึ อืม
แล้วมันมีเครื่องมืออะไรเนี่ยมันก็จะอ้างเครื่องมือนั้นไปเรื่อยๆเพื่อให้การฆ่าของมันเนี่ยมีมีความดีขึ้นมา
ค่ะ
คือมีหัวความคิดที่ก้าวร้าวรุนแรงแล้วก็
รุนแรง
ใช่
ดูถูกคนอื่นอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าเขาไปอยู่ในสังคมซึ่งเคร่งศาสนาเนี่ยเขาก็จะอ้างศาสนาเป็นเครื่องมือถ้าเขาไปอยู่ในสังคมซึ่งคลั่งชาติเนี่ยเขาจะอ้างชาติเป็นเครื่องมือ แต่ตัวเขาเองเนี่ยแหละคือปัญหา เขาคือคนซึ่งนิยมการฆ่าคนอื่นโดยพื้นฐาน
ครับ ครับ
สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต่อต้านการก่อการร้ายโดยการที่เราทำเหมือนผู้ก่อการร้ายเอง เช่น อย่างที่อเมริกาทำอย่างนี้เอาโดรนไปทิ้งในปากีสถาน เอาโดรนไปทิ้งในอิรักในอัฟกานิสถานเนี่ยมันจะสร้างปัญหาใหม่ทับถมปัญหาเดิมขึ้นมาเรื่อยๆ ลองลองดูรูปเด็กสองคนนี้ก็ได้นะครับชะตากรรมของเด็กสองคนนี้แตกต่างกันแล้วจะทำให้เราเห็นปัญหาเรื่องการก่อการร้ายที่มันมันชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ครับ
มาซาร่าเนี่ยเป็นคนซึ่งได้รางวัลโนเบลเรารู้จักดีอยู่แล้ว
คนซ้ายของหน้าจอนะฮะ
นะครับมาซาร่าเนี่ยเป็นเหยื่อของความรุนแรงโดยพวกตาลิบันอยากเรียนหนังสือแล้วถูกยิง
ค่ะ
นะครับอันนี้เรารู้จักกันดี แต่เด็กคนคนขวามือเนี่ยนะครับชื่อนาบีลาเลมานเป็นเด็กปากีสถาน ครอบครัวของเธอถูกยิงเหมือนกันในเหตุการณ์ซึ่งห่างจากมาซาร่าไม่กี่เดือนบังเอิญว่าครอบครัวของเธอถูกยิงเนี่ยด้วยเครื่องบินโดรนของสหรัฐอเมริกา ไม่มีใครพูดถึงนาบิลาเลมานเลยในสื่อโลกไม่มี ซี เอ็น เอ็น ไม่พูด บี บี ซี ไม่พูดสื่อเดียวที่พูดคือสื่อในปากีสถานกับอัลซาจีรา คำถามคือการที่ญาติพี่น้องของนาบิลาเลมานเนี่ยถูกยิงตายต่อหน้าเธอเนี่ยมันเป็นปัญหาเหมือนมาซาร่าเหมือนกันหรือเปล่าคำตอบคือเป็นประเด็นก็คือว่าเมื่อเราไม่พูดถึงความรุนแรงแบบที่แบบที่ฝ่ายต่อต้านการก่อการร้ายหรือฝ่ายซึ่งทำไปในนามของการต่อต้านการก่อการร้ายทำเนี่ยเราก็จะไม่เข้าใจว่าปากีสถานรู้สึกยังไงคนซึ่งสูญเสียรู้สึกยังไงและในที่สุดมันกลายเป็นการสุมไฟให้ฝ่ายซึ่งก่อการร้ายนี่มีคะแนนนิยมทางการเมืองเพิ่มขึ้นได้ยังไงเพราะหลักการสำคัญของของการการแก้ปัญหาก่อการร้ายคือต้องไม่ทำเหมือนผู้ก่อการร้ายเองเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำเนี่ย ความรุนแรงมันถูกยกระดับและเมื่อไหร่ก็ตามที่ความรุนแรงถูกยกระดับเนี่ยพลเรือนมีสิทธิ์ถูกฆ่ามากที่สุดไม่ใช่ทหารเมื่อไหร่ก็ตามที่ที่รัฐทำเหมือนผู้ก่อการร้ายเองเนี่ยความรู้สึกของคนที่จะศรัทธากับรัฐเนี่ยก็จะไม่เหลืออีกต่อไปแล้วเขาก็จะรู้ว่าถ้าอย่างนั้นก็ก็เป็นผู้ก่อการร้ายก็ได้เนี่ยเพราะคุณก็ไม่ต่างกันแล้ว